Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel น้ำหนึ่ง สตอรี่ นะคะ วันนี้คุณครูก็จะพาหนูมาเรียนเรื่องฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะคะ เรื่องผลบวกและผลต่างของจำนวนจริงหรือมุมนะคะ ไปลุยกันเลยนะคะ อ่ะโอเค เรื่องนี้นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของครูก็คือว่านักเรียนจะต้องหาผลบวกและผลต่างของจำนวนจริง หรือมุมของฟังก์ชันตรีโกณมิติได้นะคะ ถ้านักเรียนคนไหนหาได้ก็คือผ่านจุดประสงค์ข้อนี้ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ มาดูเรื่องนี้ก่อนเลยนะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เราก็จะต้องมารู้เกี่ยวกับสูตรต่างๆของผลบวกและผลต่างของฟังก์ชันตรีโกณมิติก่อนนะคะ คุณหนึ่งกำหนดให้นะคะ อัลฟาและเบต้าเนี่ยเป็นจำนวนจริงหรือมุมสองมุมใดๆนะคะ ถ้าหนูเจอสูตรไซน์ ไซน์อัลฟาบวกเบต้านะคะ ได้เป็นไซน์อัลฟานะคะ คอสเบต้านะคะ แล้วก็บวกด้วย คอสอัลฟาไซน์เบต้าโอเคนะ เบต้าก็เหมือนตัว B ลูกหางยาวๆลงมาหน่อย โอเคนะ นี่คือไซน์ไซน์บวกนะลูกนะไซน์บวกต่อไป ถ้าเป็นไซน์ลบนะคะลูก ถ้าเป็นไซน์ลบก็คือไซน์อัลฟานะ ถ้าเป็นไซน์ลบนะ ก็คือเหมือนกันเลยลูก อ่าเราดูนะ คุณหนึ่งจะทำอย่างนี้เลยอ่าคุณหนึ่งจะทำแบบนี้เลยนะคะ ก็คือ copy มาเลย แต่ยังไงเปลี่ยนตรงไหนลูกเปลี่ยนเครื่องหมายค่ะลูก ถ้าไซน์ลบก็ลบด้วย โอเคไหมคะ ก็จะกลายเป็นตรงนี้ลูก ไซน์อัลฟา คอสเบต้า ลบด้วย คอสอัลฟา ไซน์เบต้า นะคะ ตรงนี้ก็คือสูตรไซน์นะ ตรงนี้บวกลูกไซน์ ตรงนี้นะไซน์บวก ตรงนี้บวกด้วยนะคะ จะเป็นไซน์คอส คอสไซน์ เวลาคุณหนึ่งจำนะ ถ้าคุณเป็นสูตรไซน์นะคะ คุณหนึ่งจะจำไซน์ไซน์คอส คอสไซน์ เวลาจำนะคะ เทคนิคการจำนะ คุณหนึ่งจะเขียนอย่างนี้เลย ถ้าเจอสูตรไซน์บวกนะลูกก็จะคุณหนึ่งจะเขียนไซน์คอส แล้วก็คอสไซน์ คุณหนึ่งจะเขียนอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วคุณหนึ่งเอามุมมาใส่ลูก ตัวแรกเอามุมอัลฟามาใส่นะ ช่องแรกเอามุมอัลฟามาใส่นะคะ แล้วก็เบต้าตาม สูตรตรงนี้เราเป็นบวก เราบวกด้วย เวลาคุณหนึ่งจำ เทคนิคการจำนะ ก็จะจำประมาณนี้ ก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรคอส เออ ถ้าเป็นสูตรไซน์ลบ ไซน์ลบเหมือนกัน ถ้าเจอไซน์ ไซน์เนี่ย ถ้าเจอสูตรไซน์บวกหรือไซน์ลบสูตรเดียวกันเลยก็คือ ก็คือ sin cos sin คูณ cos กับ cos คูณ sin นี่คือเทคนิคการจำของครูนะ แล้วก็ใส่มุมหน้าไปลูก ตัวหน้ามุมหน้า แล้วก็มุมหลัง มุมหน้า มุมหลัง นะคะ เสร็จแล้วโจทย์เป็นลบโลลบด้วย แค่นี้ ถ้าเจอสูตรไซน์นะ ไซน์ cos กับ cos ไซน์นะคะ นี่คือเทคนิคการจำสูตรของครู แต่ถ้าเป็นสูตร cos ถ้าหนูเจอสูตร cos นะคะ ถ้าเจอสูตร cos แบบนี้ เปลี่ยนนิดนึง ถ้าเจอสูตร cos เนี่ย อ๋อ เดี๋ยวคุณหนึ่งลบก่อนมันไม่สวย เจอสูตร cos นะลูก เจอสูตร cos ตรงนี้นะคะ สูตร cos จะขึ้นอะไร cos cos ไซน์ไซน์ cos cos ไซน์ไซน์ เป็นยังไงคุณครู มาดูเลยค่ะ ลูกเขียนอย่างนี้ลูก cos cos ข้างหลังเป็นไซน์ไซน์ ถ้าเจอสูตร cos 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 ไซน์ไซน์นะคะ เสร็จแล้วลูกใส่มุมค่ะ มุมแรกเข้าไปลูก อัลฟาเบต้านะคะ ไซน์ก็อัลฟาเบต้าโอเคนะลูก เสร็จแล้วอะไรลูก ถ้า cos ตรงนี้เป็นบวกนะคะ ถ้า cos บวก เครื่องหมายสูตรจะเป็นลบ โอเคไหม cos ตรงนี้บวก สูตรตรงนี้จะเป็นลบ ถ้า cos ลบ ทุกคนต้องตอบได้แล้ว ถ้า cos ตรงนี้เป็นลบ ตรงนี้จะกลายเป็นบวก โอเค ไปเลยนะลูกนะ ก็เขียนเลยลูก ถ้าเจอ cos cos อัลฟาลบเบต้าก็จะเท่ากับใส่ cos กับลูก cos cos เจอสูตร cos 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 ไซน์ไซน์ cos cos ไซน์ไซน์นะคะ เสร็จแล้วใส่มุมลูกอัลฟาเบต้าอัลฟาเบต้าตรงนี้เป็นลบใส่บวก จำสูตรง่ายๆนะคะ เทคนิคการจำสูตรนะคะ โอเค นี่เราก็ได้สูตรไซน์ถ้าสูตรเจอไซน์ไซน์ผลบวกผลต่างนะ ถ้าเจอสูตรไซน์ผลบวกผลต่าง ถ้าสูตรไซน์คือไซน์ cos cos ไซน์ถ้าเจอสูตร cos ของผลบวกผลต่างนะคะ คือ cos cos ไซน์ไซน์เครื่องหมายถ้าเป็นไซน์เครื่องหมายตามตามสูตร แต่ถ้าเป็น cos เครื่องหมายจะตรงข้ามนะคะ โอเค เทคนิคการจำนะ คือมันมันยาวอ่ะครูมันเรามีเทคนิคนะคะแป๊บเดียวก็จะจำได้ ต่อไปลูกไปหาสูตรแทนบ้างนะคะ สูตรแทนบวกบ้างนะคะ แทนบวกก็จะกลายเป็นแทน แทนแทน แทน แทน บวกแทน แทนบวกแทนส่วนด้วย ส่วนด้วยหนึ่งลบแทน แทน อะไรอะครู แทนบวกแทนส่วนด้วยหนึ่งลบแทนแทน และไอ้แทนแทนตรงนั้นมันต้องใส่มุมค่ะลูก ก็จะใส่มุมมุมอัลฟา อันแรกมุมอัลฟาเบต้า อันนี้ก็อัลฟาแล้วก็เบต้าค่ะลูก มุมแรกกับมุมสอง มุมแรกกับมุมสอง ก็เป็นอัน เสร็จสูตร สูตร เสร็จ เสร็จสูตร ก็คือเป็นการจำนะ ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นสูตรแทนลบล่ะ แทนลบละครู ก็เป็นแทน ลบแทน แทนลบแทนส่วนด้วย หนึ่งเหมือนกันลูก แต่เครื่องหมายตรงนี้เปลี่ยนไปนะ บวกแทนแทน แทนแทน เสร็จแล้วใส่มุมค่ะ โอ้ ครูหนึ่งเปลี่ยน เดี๋ยวก็นะ ไปหน้าไหนแล้ว เอาเรื่องนี้ ไปตรงนี้ก็ใส่มุมค่ะลูก แอลฟา เบต้า แอลฟา เบต้า จบค่ะ โอเคนะคะ แต่ อย่าลืมว่า สูตรแทนนะ ต้องโน้ตเอาไว้นะลูกนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ สูตรตัวนี้ก่อนนะลูกนะ สูตรแทนบวกก่อนนะคะ ตรงนี้ต้องเน้น อืม ครูหนึ่งเขียนใกล้ไปเนาะ ครูหนึ่งเขียนใกล้ไปหน่อยนึง เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้โน้ตค่ะลูก ตัว ตัวนี้ ขอไฮไลท์นิดนึงนะคะลูก ขอ ขอไฮไลท์นิดนึง ตัวนี้ ตัวนี้ของเรานะลูกจะต้องไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับหนึ่ง โอเคนะคะ ตัวแทนเซตาคูณกับแทนเบต้าจะต้องไม่เท่ากับหนึ่ง นะคะ ส่วน ข้างล่างลูก ถ้าเป็นสูตรลบตรงนี้ นะคะ ตัวแทน แอลฟาคูณกับแทนเบต้าจะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง นะคะ จะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ จะต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง นะคะ เพราะอะไรลูก เพราะว่าถ้ามันเท่ากับ หนึ่งใช่ไหม ถ้ามันเท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งจะกลายเป็นศูนย์ ในทางหลักคณิตศาสตร์ของเรา ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์เนาะ ถ้าเป็นศูนย์มันจะหาค่าไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันลูกค่า ตัวนี้แทนแอลฟากับแทนเบต้าเนี่ย เท่ากับลบหนึ่งซะนะ หนึ่งลบหนึ่งก็จะเหลือศูนย์เหมือนกัน ซึ่งเราก็จะหาค่าไม่ได้นะคะ ตรงนี้ห้ามนะลูกนะ ตรงนี้นะสำคัญนะคะ ห้าม ห้ามเป็นหนึ่งกับห้ามเป็นลบหนึ่งนะคะ โอเค สูตรแทนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปสูตรคอตค่ะลูก สูตรคอต ในหนังสือเรียนของเราเนี่ยจะมีถึงแค่สูตรแทนเนาะ แต่เดี๋ยวครูหนึ่งจะเพิ่มนะคะ อ้อ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันมีเทคนิคแป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหนึ่งโน้ตอันนี้เรื่องแทนนะลูกหนูดูนะ แทนตรงนี้แทนบวกเห็นไหมคะลูกแทนบวกเครื่องหมายข้างบนบวก นะคะ ถ้า แทนเป็นบวก เครื่องหมายข้างบนบวก ข้างล่างลบ นะคะ แต่ถ้าแทนเป็นลบข้างบนลบด้วย แต่ข้างล่างจะเป็นบวกนะคะ ต่อไป สูตร cot บ้างนะคะ สลับกันลูกสลับกันนะเดี๋ยวคุณหนึ่งถ้าเป็น cot นะลูกจะกลายเป็น cot อ๋อ จะกลายเป็น cot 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 ลูก cot cot สูตรบวกนะ cot cot จะเป็นลบหนึ่งส่วนด้วย ส่วนด้วย cot บวก cot นะคะ แล้วต้องใส่มุมค่ะลูกข้างบนเรียงนะคะลูกเป็น cot แอลฟาเบต้านะคะ แต่ข้างล่างจะเป็น cot เบต้าบวกแอลฟา เหมือนกันเนาะสลับที่ จะเป็นเบต้าขึ้นก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นสูตรลบลบเหมือนกัน ลบเหมือนกันนะลูก cot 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 เหมือนกันลูก cot cot ถ้าตรงนี้ลบนะคะ ตรงนี้จะเป็นบวกนะคะลูกเคบวกหนึ่ง หารด้วย cot ลบค่ะลูกข้างล่างลบ ข้างล่างลบ cot โอเคนะคะ แล้วยังไงต่อคะครูใส่มุมค่ะลูก มุมตัวนี้จะเป็นแอลฟาตรงนี้จะเป็นเบต้า แต่ข้างล่างจะเป็นเบต้ากับแอลฟาโอเค ความแตกต่างของสูตรดูนะลูกนะ ถ้าเป็น tan ถ้าเป็น tan tan ตรงนี้บวก ตรงนี้บวกด้วย เครื่องล่างลบ นะคะ ถ้าเป็น tan ลบ ตรงนี้ลบด้วย ถ้าเป็น tan ลบ ตรงนี้ลบด้วยนะ ตรงนี้ เป็นบวก ข้างล่างตัวส่วนเป็นบวก เครื่องหมายนะ ส่วนข้างบนจะเป็น tan tan บวก tan หนึ่งลบ tan คูณ tan นะคะ แต่เราก็มาใส่มุมทีหลัง แต่เป็นคูณสูตร cot ลูก สูตร cot ก็เหมือนข้างล่าง เหมือนเอาข้างล่างตรงเนี้ยขึ้นไปข้างบน เห็นไหมเอาข้างล่างขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวกันนะ เอาตรงเนี้ย สลับกัน เหมือนสลับกันเห็นไหม สลับกับ tan เห็นไหมคะ แต่ สลับกันแต่แต่ แต่เลขหนึ่งไปอยู่ข้างหลัง ไม่ลูกแต่เลขหนึ่งไปอยู่ข้างหลัง เลขหนึ่งไปอยู่ข้างหลังนี่เห็นไหมคะ tan บวก เอ้ย cot บวก เครื่องหมายตรงนี้จะเป็นลบ ลบหนึ่ง ถ้า cot ลบ เครื่องหมายตรงนี้จะเป็นบวกหนึ่งนะคะ จะเป็น cot เซตา cot เซตาคูณ cot เบต้าลบหนึ่งส่วนด้วยข้างล่างตะกายเปลี่ยนนะลูกเป็น cot เบต้าบวก cot แอลฟาคุณหนึ่งพูดผิดใช่ไหมเนี่ย เหมือนพูดผิดเลย ถ้าเป็น cot บวกนะ ก็จะเป็น cot แอลฟาคูณกับ cot เบต้าลบหนึ่งส่วนด้วย cot เบต้าบวก cot แอลฟานะคะ ส่วนถ้าเป็น cot ลบ cot ลบเครื่องหมายตรงนี้จะเป็นบวกเห็นไหมลูกก็จะกลายเป็น cot แอลฟาคูณกับ cot เบต้านะคะ บวกหนึ่งส่วนด้วย cot แอลฟาลบ cot คุณหนึ่งพูดผิด cot เบต้าลบ cot แอลฟานะคะ สูตร ก็คือสูตรที่เราจะต้องใช้กันนะคะ sin cos นะ แล้วก็ tan cot นะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ นี่คือแค่สูตรอย่างเดียวนะ เดี๋ยวพาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ
คลิปนี้ครูหนึ่งฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ก็คือมีสูตรทั้งให้ทั้งหมด แปด สูตรนะคะ ยังไงก็ให้เด็กๆทบทวนกันดูนะคะครูหนึ่งก็ได้บอกเทคนิคการทำจำสูตรไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปครูหนึ่งจะพามาทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น คลิปนี้ครูฝากไว้เท่านี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ